แล้วนี่
หมดแล้ว
มึงกับเทพกูแน่มึงจะกินผู้เดียวล่ะ <laughs> มาธุระที่เชียงใหม่จ้ามาทำงานที่นี่มาทำ ไม่บอกจะมาล่อถาม อย่ามาล่อถาม นัดตีบเบิงแก้วเบิงอย่างเอซี่ดาเมื่อเรานี่ บักข้อแหละ
<laughs> โอ้ย
ไปอุดรมือเดียว กลับมาเขาดูดข้อ แล้วบางทีข้อเป็นตะขี้ไข่เขากาดูดเนาะโอ้ย
เขาก็ล่างอยู่
ดูดออกว่าสันบ่แต่ใช้เวลาอยากอาบบ่ต้องอาบน้ำยากหรอกสนามมีคนดูดข้ออยู่
เขารักกัน
ยังสุขล้น ข้อเป็นจำเป็นจำเป็นจำคนมีแฟนมีสีเนาะ อยากมีแฟนอยากมีคนดูดข้อสีเด้ เอ้ยเขาคือสีสบายของหักหลาย คือสีหักกันนักเนาะคือสีเกินฮอตกี่กระเทือกันได้บ่เนาะหักกันหลาย
โอ้ ย
คือสิ
ชอบเพลงนี้
มองได้กับไปฮอตมองหันเนาะ เพลงอะไรนี่
ใหม่ๆก็รัก
แล้วเก่าๆล่ะ
<laughs> ก็สั่ง
ใหม่ๆก็รัก
เออ
รักกันดีๆ มึงอย่าเลิกกันนะ อาร์ตี้
ก็สั่งมาดิ
เวลาเพื่อนรักมีเพื่อนมีแฟนเราก็ดีใจด้วยแต่เราจะบอกว่ามึงอย่าเลิกกันนะ เพลงใครวะ
พริกไทย เบนซ์พริกไทย
พริกเกลือไม่เดีย
<laughs> พริกเกลือ
ว้าวโอ้โห
ป๊าดยังอ่ะ
แพงไหมนี่
แพงมาก
เท่าไหร่
หลักพันมั้ง
บาทเหรอ หรือเหรียญ
เหรียญ เบนซ์มันก็เบิ่งว่าเอาพอมันกลับตัวนี้พอมันว่าเอานี่
เฝ้ากินเฝ้าเมาเฝ้านอนเสาร์ตื่นเสาร์วันอาทิตย์
ใครจะแซ่เบนซ์ วันนี้เราจะกินบัลลือโลกหมดเลยล่ะ
หุยรถไฟคือ กี่บาท
ไปดูก่อน ไม่เคยส่งของขวัญแบบนี้เลย
พี่มด พี่มด ตรงไหน
เมื่อกี้ประวานเหรอนี่ไงประวานไหมต้อง2,000อ่ะประวาน แล้วก็
เรียนแล้วจะบาทเรียน2 บาทเลย
2 เหรียญเท่ากับ1 บาทมั้ง เพราะถ้าเติม2,000มันก็ได้แค่4,000 เหรียญถ้าเติม200มันได้600 2 เหรียญเท่ากับ1 บาท
อืม
โอ้ยรถไฟ899
พูมาแล้วพูมาแล้ว
ขอรถสปอร์ตกับเอื้อยครับสิ
แย่ครั
ขอรถสปอร์ตด้วยครับ
บ แย่ครับ
รถสปอร์ต 7,000
บักลาอยากได้ อะไรอย่างวะ
รถสปอร์ต
บักลาอยากได้เอาผาดแย่ครับเอาผาดคัสซีเดแล เอาผาด6 ประตู กุยเสื้อ6 ประตู นี่มันคือคนอื่น
ก็เลยสิได้เลื่อนบ่
เอารถดำกูไปขายไป
โอ้ย
กูจะซื้อท่านไหมแล้ว กูจะไปซื้อรถสีขาว
รถดับมันประมาณ
ดวงกูไม่ได้แล้ว เอาไปขายโพสขายตอนนี้ ขายคือราคาบางสิ
กูโดนตก
กูดวงตกแล้ว ดวงกูไม่ดีแล้วมือนี่
แล้วก็เอาดำมัน
ไปซื้อรถตู้สีขาวให้กูตัวนี้
ไม่แล้วก็เอาดำเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนรุ่นไง เออ
เล็กเหรอ
ฮะบอกว่า อันพี่มิ้น
โอ้
แต่อันนี้ก็เกือบ
แต่มันโด่งเด่งโด่งเด่งเด้นาตีมัน แต่ว่าเนี่ยเกือบฮอตเบนเลยเด้
ไม่โดกเด็กที่เราไปเปลี่ยนโช้คมามันก็ดีขึ้นดีกับรถศิลปินเห็นไหมเวลารถศิลปินแล้วมันกับรถคันนี้นะที่เราไปทำมามันก็แตกต่างกันอยู่ คันนี้มันทำโช้คมาไงของเรา
อืม
มันเปลี่ยนได้
ไปสีแม่กันไป
อืม <laughs>
โดดมาก
เขาชีมเงินเบิดไปของมาสีนั่น
นั่งไปดี
<laughs>
คิดเลยสักนิดว่าเธอจะเป็นอย่างนี้
แค่ไหนฉันทำได้หมดทุกอย่างเสียแรงที่ปล่อยที่เพลอใจไปขนาดนี้ ไม่เคยจะคิด
เลยสักนิด
ว่าเธอจะเป็นอย่างนี้
โทรหาบิวจิตก่อนบิวจิตโดน FC หนุ่มแล้ว จิตชริยาบุญธรรม บิวจิตโทรหาบิวจิตก่อน
ฮัลโหลบี
เธอถือผู้ไหนดาบอกฉันดู คนเบอร์อะไรโซฉัน10,000นี่ไผด่าเธอ
คนดังนั่งเคลียร์ซันนี่
บ่อันโทรเป็นหยังคือบ่รับ
เอาฉันไล่สวดอยู่ ฉันเลยไปเปิดพ่ออัน
เอา คือโทรหาไอ้บิวได้สัตว์
บอยฉันไปเปิดพ่อโพสฉันจิ้มปัวไฟบิวฉันก็เล่นกดโทษรวดบ้าผู้ใดด่าหน้าฉันดอก
เครียด
ทั่วโลกนี่
บอยสีเดชัยเหรอวันนี้น่ะโอ้ยอดเจอพี่บอยเลยมาทำงาน
อยู่ใส่เนาะ
มาเชียงใหม่มาเหตุงาน
อันกูจะเป็นเส้นเขามาด่ากูคักสัก
เออตีกันละเด้อบิ๊กบิ๊กบิ๊กล่าสุดเปิดกันละเด้อ
เตี้ย
เออไอ้บอยเปิดบอลโนดละเด้อกูมีคลิป
อันไอ้ายโทรหาอยู่ว่าคิดฮอดที่บิวนี่ไอ้มันอยู่ใส่ ไม่อันที่นั่งทักหาอยู่เด้ไอ้มื้อเช้าเนี่ย
คุยกันอยู่คุยกันอยู่
บิ๊กบิ๊กบิ๊กอ่ะกูมีคลิปเด้อ
คลิปหยัง
พี่บอยสิริชัยเปิดบอสโนตกูมีคลิป
ลงแล้วนี่
กูเสร็จลงเลยเดี๋ยวนี้
บิวจิตจะมาเล่นกับบิวจิตจะไป
จาก ทั่วทั้งสองบาท มายัง เออทั่วเอบีทั่ว เอียงก่อนทั่วปุยบัตรไปเล่นกับมาลงกูบัต
เออ
กูยา
ยินดีต้อนรับจิตจริยาทัวร์
ขนาดกูเป็นมูมึงก็ยังโมเวนเลยโอเคกูยอมรับแล้ว
<laughs> อ๋อใต้คลิปอันนี้ฉันถอดเสื้อเหรอ
หลังจากนี้กูจะเดินดราม่าให้เต็มที่
เพราะกูรู้แล้ววิธีช่องทางหากินกูรู้แล้วใช่ไหม
กูไปคอมเมนต์ว่าส่งจะได้เก๋น่ะนะ
อ๋อ
คนมาหูจักกันฟิวภาษากระเทยบ่สัว
พุทธ
บ่เป็นอย่างนี้ดอก
FC ห้องกับแม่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 ห้องกับหลายไง
บ่ได้ว่าเพิ่นดอกว่าขำๆแกเห็นแล้วก็ขำโพดให้มันเป็นอันนั้นซื่อๆอยากหยอกมือซื่อ
เออ
ซีเรียสตีแล้วเด้อตีแล้วตีแล้วเปิดเปิดเปิดแล้วเปิด โอ๊ย เปิดแล้ว ไปไล่ซะไล่ไล่อยู่บ่นี่
ไล่อยู่โอเคเด้อ enjoy เด้อ
Enjoy.